เอาละครับวันนี้จะมารีวิวหนังสือสอนภาษานะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ มีอยู่ 3 ภาษา ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับให้เด็กในการเรียนรู้นะครับ มีฟังดู อันนี้ผลิตจากไชน่านะครับ ครับมาแกะกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีปากกาถึงแท่งนะครับ ปากกาสำหรับวาด และนี่ก็มีกอไก่ถึงฮอลูกฮูก แล้วก็มีสอนกอไก่ขอไข่นะครับ แล้วก็มีให้ฝึกเขียนด้วยนะครับ แล้วมี A B C ด้วยนะครับ ให้สำหรับการเรียนรู้ของเด็กนะครับ และมีบอกสีนะครับ yellow มีสัตว์ มี happy ตามภาษาอังกฤษ แล้วก็มีเรียนรู้เรื่องนาฬิกาเนี่ยนะครับ แล้วก็บอกเลขภาษาอังกฤษ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็มีมีสอนภาษานะครับ มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะครับ แล้วมีสีบอก เดี๋ยวนะครับ แล้วก็มีนิทานให้เราฟัง มีเพลงชาติ มีอะไรหลายอย่างนะครับ มีจับผิดรูปภาพด้วย มีรูปรถรูปอะไร ภาษาอังกฤษบอกตาม อันนี้ราคา171 บาทนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ มันต้องใช้ถ่าน 3A นะครับ ถ่าน 3A 3 ก้อน เอานะครับ เรามาเรียนรู้ว่าไง มีก่อนแรกเราต้องเปิดกันนะครับ เราเปิดแล้ว เราต้องเลือกภาษาก่อน มีเสียงด้วยนะครับ
สาลี่
สาลี่
ลูกพีช กล้วย
เพิ่มเสียง
สับปะรด ลิ้นจี่ องุ่น แอปเปิ้ล แตงโม ข้าวโพด หัวหอมใหญ่ แตงกวา แครอท มะเขือ ฟักทอง มะเขือเทศ มันฝรั่ง
โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษา
Kids, let's learn together.
Pear,
Pear สาลี่
peach,
Peach
banana, pineapple, lychee, strawberry, lemon, orange, mango, grape, apple, watermelon, corn, onion, cucumber, carrot, eggplant, pumpkin, tomato, potato.
เอาเรามาเปลี่ยนเป็นภาษาจีนนะครับ
小朋友，我们一起学习吧。梨、桃子、香蕉、菠萝、荔枝、草莓、柠檬、橙子、芒果、葡萄、苹果、西瓜、玉米、洋葱、黄瓜、胡萝卜、茄子、南瓜、番茄、土豆。
เอาละครับ จะอธิบายหลักๆนะครับ อันนี้เมนูภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนเราสามารถเลือกได้ กดตรงนี้
小朋友，我们一起学习吧。
อันนี้คือปุ่มเช็คว่ามัน
小朋友，我们一起学习吧。
ว่าอยู่ในโหมดภาษาอะไร ถ้าเรากดตรงนี้
เด็กน้อยพวกเด็กน้อย พวกเรามาเรียนด้วยกันเถอะ
เนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เราก็กดตรงนี้
Kids, let's learn together.
ถ้าเราจะเช็คว่าตัวนี้มันอยู่ในหมวดภาษาอะไร เรามากดตรงนี้
Kids, let's learn together.
นี่คือภาษาอังกฤษนะครับ กดตรง นี้
Find where is the
Lychee.
ลิ้นจี่
Find where is the
Apple.
Apple
Where is the
Grape.
Greece อันนี้เราจะกดอะไรเอ่ย
Where is the
Potato.
เขาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษมา เรากดนี้เราต้องชี้ให้ถูก ลองให้ลูกฟังและให้ลูกชี้นะครับ
Find where is the
Lemon.
Where is the
Peach.
Peach นี่ครับ
No, try again.
ถ้าเรา ตอบผิด
Where is the
Peach.
มันจะคำว่า no นะ
Oh, not right yet.
Oh not like yes.
Peach.
ถ้าเราตอบถูก
Right, good.
Like goose
Find where is the
เห็นไหม
Tomato.
Tomato ลองกดดูนะ
Right, how smart you are. Where is the
Strawberry.
Strawberry Strawberry เห็นไหมครับ
Right, good.
ถ้าเราตอบถูก
Where is the
Grape.
Greece เอาเราลองตอบผิดดูนะครับ มันจะว่ายังไง ตอบผิด
No, try again.
No Give
Where is the
เห็นไหมตอบผิด
Grape.
ตอบถูกดิ
Right, good.
เห็นไหมถ้าตอบถูกจะ like good
Where is the
Onion.
เอานะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามีเพลง
ช้างเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
อันนี้เป็นนิทาน
เลี้ยงลูกด้วยนม ออกลูกเป็นตัว และตกลูกครั้งละหนึ่งตัว
มีนิทานนะครับ
เป็นสัตว์ที่มีอายุยืน เป็นสัตว์แข็งแรง มีกำลังมาก มีขาใหญ่สี่ขา พื้นเท้าอ่อนนุ่ม เมื่อช้างเดินจึงไม่ค่อยได้ยินเสียง
มี
ไก่โอแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง A B A A B A A B A B A อบอบอบกบมันร้องอบอบแอะ
ช้างเป็นสัตว์บก
ก็จะมีเพลงนะครับ โอเคครับ มันก็จะมีเพลงประมาณนี้ ลดเสียง เพิ่มเสียง
มะเขือเทศ มันฝรั่ง
ถ้ามันดังมาแล้วก็ลด
มะเขือเทศ ฟักทอง แตงกวา แครอท แตงโม แอปเปิ้ล องุ่น มะม่วง ลิ้นจี่ สตรอเบอร์รี่
โอเคนะครับ เอาเรามาดูกันนะครับ มีอยู่3ภาษา มีประมาณนี้แหละครับ ให้ลูกเราได้เรียนรู้กันนะครับ ให้เปิดให้ดูคร่าวๆ171 บาท เพื่อการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับ มีนิทาน มีตลก บทกวี มีเกมให้เล่น โอเคนะครับ ถ้าเวลาเราจะปิด
ลาก่อน
นะถ้าเราปิดงี้ก็คือเราปิดเครื่องนะครับ เราจะได้ประหยัด ถ่านของเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ กับการรีวิวหนังสือมีภาพและเสียงประกอบ3ภาษานะครับ ภาษาไทยจีนอังกฤษ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ